ข้อมูลบนเว็บไซต์ของ Samsung นะครับ ได้มีการระบุว่าวิศวกรด้านเซ็นเซอร์ภาพถ่ายของ Samsung Electronics ท้าทายขีดจำกัดในการถ่ายภาพด้วยเซ็นเซอร์รับภาพสำหรับ smartphone ที่มีความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลของ Samsung บนผืนผ้าใบขนาดมหึมา 616 ตารางเมตร โดยรูปที่พิมพ์ออกมามีขนาดกว้าง 28 เมตร และสูง 22 เมตร ชางวานคิมผู้จัดการของโครงการนี้ได้เปิดเผยว่า เราต้องการที่จะทดสอบขีดจำกัดของเซ็นเซอร์รับภาพขนาด 200 ล้านพิกเซล และคุณภาพของภาพที่ได้ และนี่คือความท้าทายในครั้งนี้ วิศวกรจากทีม Sensor Solution ของ Samsung ได้กล่าวเสริมว่า ผมสงสัยว่าคุณจะต้องพิมพ์ภาพจำนวนมากขนาดไหน เพื่อรองรับกับภาพขนาด 200 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและท้าทายเป็นอย่างมาก เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเซ็นเซอร์รับภาพที่ยังไม่ได้นำมาใช้ใน smartphone การถ่ายภาพด้วยเซ็นเซอร์รับภาพและชุดโมดูลของกล้องที่ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก แต่อย่างไรก็ตามทางทีมงานก็ตัดสินใจที่จะทดลองถ่ายภาพด้วยอุปกรณ์เหล่านี้กับตัวแบบที่เคลื่อนไหวและมีชีวิตแทนการทดสอบกับวัตถุทั่วไป และแมวก็คือตัวแบบที่จะถูกเลือกมาใช้สำหรับงานนี้ โดยทีมงานจะต้องเจออุปสรรคมากมายในการดำเนินการให้สำเร็จ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง แต่ทีมงานก็สรุปว่าตัวแบบนี้เหมาะสม เนื่องจากแมวจะเป็นตัวแบบที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเซ็นเซอร์ได้เป็นอย่างดี ทีมงานต้องคำนวณปัจจัยหลายด้านขณะเตรียมการถ่ายภาพแมว ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยมากนัก พวกเขาต้องสร้างอะแดปเตอร์สำหรับกล้องที่จะใช้ติดตั้งเลนส์จากกล้อง DSLR เข้ากับชุดโมดูลของกล้อง และผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมาก ด้วยขั้นตอนต่างๆที่ช่างภาพและทีมงานได้ดำเนินการทำให้เห็นว่าการจะได้ภาพระดับ 200 ล้านพิกเซลนั้นไม่ได้ทำได้โดยง่าย หรือแม้แต่ในกล้องแบบ DSLR เองก็ตาม แต่เมื่อได้เห็นผลลัพธ์ที่ออกมาแล้ว ก็ทำให้ทีมงานรู้สึกทึ่งกับรายละเอียดของภาพเป็นอย่างมาก ส่วนขั้นตอนการพิมพ์นั้นก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเนื่องจากภาพมีขนาดใหญ่ถึง 616 ตารางเมตร จึงทำให้ไม่สามารถพิมพ์ภาพออกมาได้ในครั้งเดียว ทีมงานจะต้องพิมพ์ภาพบนผืนผ้าใบยาว 2.3 เมตร โดยแยกเป็นจำนวนทั้งหมด 12 ชิ้น และนำมาเย็บติดรวมกันจากนั้นจึงใช้รถบรรทุกขนส่งภาพทั้งหมด เพื่อนำไปติดตั้งบนผนังของอาคารโดยใช้ปั้นจัน ชางวานคิมยังได้กล่าวต่อไปว่า เมื่อภาพถูกคลี่ออกมา เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมัน ความละเอียดระดับ 200 ล้านพิกเซล แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดที่น่าทึ่งของดวงตาและขนของแมว ซึ่งทำให้ทีมงานรู้สึกประทับใจ และภูมิใจกับความพยายามทั้งหมดกับโครงการนี้ สำหรับทีมพัฒนา ความท้าทายในการแสดงศักยภาพของเซ็นเซอร์รับภาพ 200 ล้านพิกเซล เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และ Samsung ยังคงขยายความเป็นผู้นำในตลาดกล้อง smartphone ที่มีความละเอียดสูงต่อไป ซึ่งประโยชน์ของเซ็นเซอร์รับภาพระดับ 200 ล้านพิกเซล คือการทำให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายภาพด้วยการซูมภาพเข้าออก และตัดส่วนของภาพได้โดยไม่ลดทอนคุณภาพของไฟล์ภาพ และในไม่ช้าเซ็นเซอร์รับภาพขนาด 200 ล้านพิกเซลนี้ จะกลายเป็นโซลูชันที่ดีที่สุดสำหรับการบันทึกวิดีโอขนาด 8K